จัด Honda Civic FC 1.8 EL ตัวท็อปมาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้หายากสีดูแลง่ายด้วยเป็นตัวปี 2019 กับเจ้า Civic FC 1.8 EL โฉม Minor Change ไปดูออปชันรายละเอียดกันสำหรับตัวนี้นะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้มีไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมเลย และตัวไฟสปอตไลท์นะ ตัดขอบคิ้วด้วยโครเมียมมาให้พร้อมเลยสำหรับตัว Minor Change กระจังหน้าเป็นโครเมียมแท้เดิมจากโรงงาน โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดเลยมาพร้อมกับเลขทะเบียนสวยๆ แบบนี้ ล้อแม็กตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงาน เป็นล้อแม็กขอบ 16 กับสี Hyper แบบนี้นะ มีดิสเบรกให้ 4 ล้อกันไปเลย ภาษีใช้ยาวๆจนถึงปี 69 กันไปเลย ได้รถโครงสร้างสวยเดิมกระจกหน้าเดิมๆ ไม่เคยเปลี่ยน มี Honda Lane Watch มาให้พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง และตัวนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าด้วย มือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบนี้และมีเป็น Smart Entry ให้สำหรับภายในได้เป็นสี two-tone แบบนี้ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะสีเบจสว่างดูแลง่ายเลยนั่งสบายด้วย และตัวนี้ได้เป็นรถสวยๆ โครงสร้างดีตัวท็อปคอนโซลตัดด้วยขอบสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ และมาดูในส่วนของหัวน็อตด้านข้างนะ ตามซอกประตูนี่รอยแต้ม QC โรงงานสวยๆ แบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับ โครงสร้างดีรายละเอียดพร้อมน่าใช้งานเพจเผิดสวย และได้ดูรอยซีลกระดูกงูนะ ได้รถโครงสร้างสวยเดิมเนียนๆแบบนี้เลย ไม่มีชนหนักตีลังกาพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาดูขอบยางนะได้ยางเดิมจากโรงงานเลยอ่ะเราไปต่อกันที่ในส่วนของด้าน ฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับ สำหรับฝั่งผู้โดยสารนะ ต้องบอกเลยว่าได้เป็นเบาะนั่งสบายเลยตัวใหญ่มีที่พักแขนตรงกลางให้ รายละเอียดน่าใช้งานมาพร้อมกับพรมกระดุมเข้ารูปให้รอบคัน แต่ที่สำคัญมาเลือกเป็นพรม Diamond Cut ไปกว่า 20 เฉดสีเลย และสำหรับคันนี้รองรับน้ำมันตั้งแต่ E 20 E 85 91 95 ได้หมดเลย บอกเลยว่าเติมได้ทุกชนิดประหยัดสุดๆกันไปเลย เหลี่ยมสันสวยงามมาพร้อมกับไฟท้ายเป็นแบบ LED แบบนี้โครงสร้างสวยเป็นรูปตัว C เลย สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดและกันชนท้ายด้านล่างนะ ตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้พร้อมเลย มีกล้องถอยหลังมาให้built-in จากโรงงานมาดูในส่วนของ ฝาท้ายกันบ้าง ภายในที่เก็บสัมภาระใหญ่โตใส่กระเป๋าเดินทางได้เยอะมาก มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมาให้ครบครันพร้อมกับยางอะไหล่ รายละเอียดสวยน่าใช้งาน โครงสร้างดี หัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลยได้รอย ซีลทุกอย่างสวยเดิมๆแบบนี้ไปต่อกันที่ในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของด้านฝั่งคนขับเลย เริ่มกันที่ออปชั่นแผงควบคุมไฟฟ้าก่อนเลย ตัวนี้นะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้า 4 บานและได้ปรับเป็นออโต้บานคู่หน้านะ กระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้าและสวิตช์เปิดฝาท้ายนี่อยู่ด้านตามแผงประตูเลย แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction พร้อม cruise control มี engine start ให้ จอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานมาพร้อมกล้องถอยหลังคันนี้เนี่ยได้เป็นจอเดิมจากโรงงานแอร์ดิจิตอลนะและเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้มีเบรกมือไฟฟ้าให้พร้อมเลยคอนโซลสวยๆมีที่วางแก้วตรงกลางให้และเป็นที่พักแขนได้ตัวเบาะย้ำว่าได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของด้านคนขับแอร์แบ็กมีมาให้พร้อมเลยย้ำว่าคันนี้นะได้เป็นตัวท็อป Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019 โฉมนี้สีนี้หายากใครที่กำลังตามหาอยู่เครดิตดีฟรีดาวนะราคาอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาใครสนใจรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับ